สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเนาะสวัสดีนะครับมีกล่องอ่าที่ให้เปิดนะกันเนาะจะเรียกว่ากิจกรรมแม่งก็มันมันก็จะบอกว่าเป็นกิจกรรมมันก็จะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะพี่เพราะส่วนมากกิจกรรมมันต้องไม่เสียตังค์เอออันนี้มันเป็นอีเวนต์เสียเงินแล้วกันนะครับเนาะมันก็จะมีในส่วนของแพ็คที่เป็นกระเป๋ากับพวกประดับมากระเป๋ามันก็จะเป็นอ่า cri rate หกนะครับอันนี้ผมจะไม่ทำ op อะไรเลยนะเป็น cri rate หกแล้วก็พวกเซตประดับมันจะเป็น cri rate หนึ่ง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 หมดเลยแล้วก็ถ้าเราใส่สี่ชิ้นเราจะได้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็กระเป๋าอีกหกนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะลองอ่ะในส่วนของพวกประดับกับกระเป๋าให้แล้วกันนะครับ นี่ผมจะถอดอ่ะใส่เป็นกระเป๋าปกติไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือกระเป๋า อ่ะ ซี บี ที เนาะลองตีมอนพวกนี้แล้วกันมันไม่มีคนให้ลองนะพี่แป๊บหนึ่งดูแค่ คีที่มันติดจากมอนแล้วกันอันนี้ผมไม่ใส่วุฒิละวานะ จะให้ดูความถี่ของคีที่มันติดแล้วกันเนาะในการแบบว่าที่เราเคลียร์มอนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะให้ดูความถี่ของพวกคลีแล้วกัน ก็ยังถือว่าอันนี้คือปกติที่ใส่อยู่นะครับติดแต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะเนี่ยก็ยังไม่ค่อยติดอยู่ดีนะก็ยังมีไม่ค่อยติดอยู่บ้างนะนี่ก็ยังมีติดนะแต่ก็แบบไม่ได้ถี่อ่ะนี่เราลองตีเป็นแบบรอบๆไปแล้วกันนะครับเนาะนี่อันนี้เดี๋ยวผมบัฟเพิ่มเข้าไปนะเมื่อกี้ไม่ได้บัฟนะครับก็ยังไม่ค่อยติดนะของตอนนี้เหมือนมีแค่กระเป๋ากับแฟร์อาวุธแต่แฟร์อาวุธก็ไม่ได้เป็นแฟร์สีทองนะครับที่บวก cri rate ห้านะจะเป็นประมาณนี้นะครับมีแค่กระเป๋านะเดี๋ยวลองตีไปแบบว่าดูความถี่ของการติดคีย์แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกับการใส่ประดับอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับกระเป๋าเสือนะมันก็ยังไม่ค่อยติดถี่ครับขนาดนั้นนะแต่ยังก็ยังติดนะแต่นานๆก็ติดทีแต่ก็ไม่ได้ถี่เนี่ยบางทีเราจ่าย skill ชุดหนึ่งก็ยังไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ skill คลิ ขนาดตีมอนเป็นกองยังติดแค่แบบฮิตเดียวอ่ะฮิตสองฮิตอะไรเงี้ย เนี่ยติดฮิตเดียวอันนี้ยังติดหน่อย แล้วแต่จังหวะนะบางทีก็ไม่ติดเลยก็มี อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ จะไม่ใส่ประดับนะครับ เมื่อวานผมลองเทสแบบคร่าวๆแล้ว ตีคนติดเยอะอยู่นะเห็นมันเห็นได้ชัดเลยอะว่า ทุกครั้งที่เราจ่าย skill ต่อหนึ่งฮิตเนี่ยมันออกออกบ่อยขึ้น ในกรณีที่ตีคนนะผมก็เพิ่งเคยอ่ะมาลองตีมอนเหมือนกันเนาะ เมื่อวานลองกับพี่เขาดูว่าสรุปมันดีจริงไหมอะไรเงี้ย เราดูแค่คีย์อย่างเดียวนะดูแค่ damage คีย์อย่างเดียวนะ ว่ามันติดบ่อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหนนะ จ่ายบางทีก็ไม่ออกนะอันนี้แค่มีแค่กระเป๋ากับอาวุธอย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราลองกับกระเป๋ากับประดับ มันก็ยังมีไม่ติดด้วยนะ ไม่ได้ติดบ่อยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาลองใส่กระเป๋าก่อน เผื่อแบบมอนมันหนาบางไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะลงลง เอฟ สอง เหมือนเดิมแล้วกันอืม อันนี้เปลี่ยนแค่กระเป๋าอย่างเดียวนะพี่ดูนะมอนอยู่ข้างบน เห็นปะ พี่ดูอันนี้แค่กระเป๋าอย่างเดียวนะ เห็นไหม ติดบ่อยขึ้นไหม นี่แค่กระเป๋าอย่างเดียวนะ พี่จะเห็นเลยว่าโอกาสในการติดมันเหมือนจะง่ายขึ้นเห็นปะ อืม มันมันมันเป็นประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังจะเปิดอ่าวันนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ ประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังจะเปิดวันนี้หรือว่ากำลังจะตัดสินใจจะซื้อในตลาดแล้วกันนะ อันนี้ เออ ผมทำไว้ให้สำหรับคนที่เขากำลังลังเลอยู่นะครับหรือว่าเขาอยากเห็นคนที่มันใส่จริงๆแล้วว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า หรือเผื่อบางคนเขาเติมเซ็ตอ่า ชุดมาเซ็ตจ่ายสามล้านแคสมา เออ เนาะ แล้วเขาก็กำลังลังเลอยู่ว่าถ้าเล่นตัว damage อยากได้ damage จริงๆกระเป๋ามันจะคุ้มไหมถ้าจะมาเอา crit rate อันนี้ก็แล้วแต่นะพี่ลองตัดสินใจดูนะ เพราะของผมก็เป็นคนหนึ่งที่เติมชุดซุดมา แล้วผมก็กำลังคิดว่าถ้าจะเล่นเล่น damage จริงๆเราก็ควรต้องไม่ใส่ปีกซุด เออยอมเอา damage ออกยอมเอาอ่าลด damage ออกแล้วก็ไปเพิ่ม damage จากการที่เราตีแล้วติดคีบ่อยขึ้น ผมก็เลยลองซื้อกระเป๋ามาลองดู อันนี้คือแค่กระเป๋าอย่างเดียวนะ เห็นป่ะทุกครั้งที่จ่าย skill อ่ะพี่แทบจะติดแบบทุกเม็ดเลยอ่ะเห็นป่ะ อันนี้แค่กระเป๋าอย่างเดียวนะเห็นไหม เห็นป่ะ นี่แค่กระเป๋าเสือใบเดียวนะ อืมทั้งทั้งที่ผมก็มีกระเป๋า ซี บี ที อยู่เหมือนกันนะ ต่างกันแค่สามนะพี่ เออ ว่าไงครับ ยังยัง สามจุดเจ็ดห้าร้อย กลัวจะไม่ติดเลย ไว้ก่อนได้ไหม ผมผมกลัวมันจะไม่ติดไงผมกดไปสองกองแล้วมันไม่ติดไง โอ้ เก็บเก็บไว้เดี๋ยวพี่มดเอาแกตีแน่นอน โอเค อืมจะบอกว่าไงคือผมก็ไม่ค่อยอ่าไม่เข้าใจการทำงานของคีมันเหมือนกันเนาะ เออ แต่ว่าแค่กระเป๋าใบเดียวอ่ะอันนี้แค่กระเป๋าเสือใบเดียวนะพี่ พี่ก็ดูคีแล้วกัน อืม มันติดบ่อยขึ้นนะ ถ้านับจากกระเป๋า ซี บี ที แล้วกันเนาะที่เราใส่ก่อนหน้านี้นะครับอืม เนี่ยพี่ดูแล้วกันคีนี่แค่เปลี่ยนกระเป๋าใบเดียวนะ เดี๋ยวพี่ดูเซ็ตประดับอีกนะ แล้วเดี๋ยวผมลองถอดกระเป๋าออกแล้วใส่เซ็ตประดับให้ดูแล้วกัน เห็นไหม เห็นไหมติดบ่อยนะ เดี๋ยวผมจะถอดกระเป๋าออกนะแล้วลองประดับนะ อืม อันนี้นะต่อไปผมถอดกระเป๋าออกนะ แบบนี้นะครับแล้วซองใส่แค่ประดับนะ เอฟ สอง เหมือนเดิมแต่ผมลองประดับแล้วเมื่อวานใช้ได้ ลองแค่ประดับอย่างเดียวนะอันนี้เซตประดับนะครับ พี่ดูประดับนะ อันนี้ผมถอดเป๋าเสือออกนะ พี่ดูคีจะประดับนะเห็นไหม อันนี้ผมถอดกระเป๋าเสือออกด้วยนะ ไม่มีไม่มีกระเป๋าใส่นะครับไม่มีนะอันนี้ใส่แค่เซตประดับนะ พี่ดูนะแล้วพี่ก็ลองตัดสินใจเอาเองนะว่าวันนี้จะเปิดไหม พี่ดูกระเป๋าอันนี้อันนี้เซ็ตเซ็ตประดับนะ อืม อืมเพราะผมลองลองตีกับคนแล้วพี่ดูพี่ดูอันนี้เซ็ตนี่เซ็ตประดับนะ นี่เซ็ตประดับนะ กระเป๋าเสือผมไม่ได้ใส่นะผมถอดกระเป๋าเสือออกด้วยนะไม่มีกระเป๋าเสือด้วยนะใส่แค่เซ็ตประดับอย่างเดียวนะครับและประดับยังไม่ได้ทำออฟอะไรเลยนะ อืม อันนี้แค่เซ็ตประดับนะผมจะลองเป็นรอบๆให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวผมจะใส่ใส่คู่ให้ดู อันนี้แค่ประดับอย่างเดียวนะ ลองเป็นรอบๆไป ใจใหญ่ตอนนี้ดวงเท่าไหร่ผมไม่ได้ตามราคาเลยว่ะพี่ ต้องลองถามพี่ๆในในแชทดูนะครับ เพราะว่าเราดูไม่ได้พี่ว่าค่าคีเราเท่าไหร่อ่ะ เออ มันไม่มี status ให้ดู เราก็ต้องอาศัยแบบว่า test แบบนี้แหละพี่ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าผมจะใส่เป็นกระเป๋ากับประดับคู่กันนะ อันนี้แค่เซ็ตประดับนะ มา ใส่กระเป๋า แล้วก็เซตประดับ กระเป๋ายังไม่มีออฟอะไรนะ ครับ นี่ดูคีนะ นี่เห็นคีไหม บ่อยอ่ะ อืม สวัสดีน้องฟี่นะครับสวัสดีนะครับ ที่นี่ที่ไหนอะไรใช่ที่รักหรือเปล่าอะไรครับเนี่ย ขนาดปามีดบางทียังแบบน่าจะแทบจะติดแทบทุกทุกดอกที่ปาเลย แต่มันก็ยังมีดอกที่ไม่ติดอยู่นะ แต่มันก็ถี่ถี่กว่าใส่แค่ประดับอย่างเดียวอ่ะ เออ เห็นละคันอยากเปิดกาชา อันนี้แล้วแต่นะ ผมแค่มาลองให้ดูเฉยๆนะ พี่ก็ดูความต่างกันเอาเองแล้วกันนะครับว่า มันต่างกันแค่ไหนเนาะ แต่ผมก็อาจจะยังไม่ทำเหรอพี่ อาจจะใส่แค่ กระเป๋าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไม่ค่อยอยากทำออฟอะหรือทำเลยดีวะ ทำก็ต้องเติมตังค์อีก ซื้อใบลีอีก อืม เดี๋ยวตาต้าคืนก่อน อืม เดี๋ยวเอากระเป๋าไปใส่ตัวเด็กอันเนี้ย
หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า pay to win top up dot com ง่ายๆเพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook dot com slash pay to win top up หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ